รถป้ายแดงชัดๆ Ford Ranger Wildtrak คันนี้วิ่งแค่ 8,000 โลนะครับ และที่สำคัญนะ รถคันนี้แต่งมาครบหมดเรียบร้อยนะ สีเด่นมาก ล้อแม็กมาเต็ม แล้วชุดแต่งมาครบ ไม่ต้องแต่งอะไรเพิ่ม ใครหารถคันนี้อยู่รีบเข้ามาจองกัน ประหยัดกว่าออกห้าง 200,000 กว่าบาทเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้มีรถเด็ดเข้ามาให้คุณลูกค้าได้ดูคันหนึ่งนี่เลยครับ เด็ดมากนะรถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ เป็นรถ All New Ford Ranger ตัวนี้นะครับ โคตรสวยบอกก่อน แล้วก็โคตรสด รถคันนี้ผมเพิ่งได้มาสดสดร้อนๆ แล้วก็ตัวสภาพรถนี่ต้องบอกเลยสดจริงล้างตั้งเลยนะครับ นี่ล้างแล้วให้คุณลูกค้าดูแค่นั้นเองเลยนะ รถสวยมากเป็น All New นะครับ เราจะเห็นหน้าตาเขาเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะครับ All New Ranger ตัว Double Cab นะครับ 2.0 Bi Turbo ด้วยนะ ตัวนี้ตัวท็อปนะ เครื่องตัวท็อปเลย 2.0 Bi Turbo แล้วเป็น Wildtrak เป็น High Rider นะครับ ขับ 2 แต่ว่าเป็น Wildtrak เรียบร้อยสวยมากนะ เครื่องตัวนี้เป็น 2,000 Bi Turbo 200 กว่าม้าเลยนะครับ 210 ม้า แล้วก็บวกด้วยการทำงานของเกียร์ 10 สปีดเลย แบบจัดเต็มจริงๆนะครับ คันนี้ต้องบอกอย่างนี้นะครับ รถคันนี้ออกห้างรู้ไหมเท่าไหร่ 1,174,000 บาท คันนี้เป็นรถปี 2022 จด 2023 เลยนะ เพราะนั้นใหม่สดกิ๊บๆเลย แล้วที่สำคัญเลขไมล์อ่ะ 8,000 โลแค่นั้นเองครับคุณลูกค้า 8,000 โลนะ เนี่ยวันนี้คุณลูกค้ามาหาได้รถสดๆ สวยๆ ที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ Ranger ตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าสดมากนะครับ นอกเหนือจากตัวนี้ที่บอกว่าเป็น Wildtrak Option เต็มแล้วเนี่ย บอกเลยว่ามาพร้อมของแต่งเรียบร้อยนะ ตัวนี้เขาคุณลูกค้าท่านเก่านะ ใส่ล้อแม็กมาเรียบร้อยนะครับ ล้อแม็ก Cosmic สวยกริบเลย ตัวนี้นะครับ มาจัดเต็มสีตัวนี้เป็นสีที่เรียกว่า Lux Yellow นะ คือเหมือนจะบอกว่าเป็นสีเหลืองแต่จริงๆมันออกเหลืองส้มนะ พอดูเงี้ยดูสวยมากนะ กับกระจังหน้าตัวเนี้ยเขาก็แต่งมานะครับ เป็น FORD แบบนี้นะครับ แล้วก็มีไฟ LED ให้ด้วย คือไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่ม เพราะว่าตัว Wildtrak นี่ต้องบอกเลยออปชันเนี่ยเขามาแบบ จัดเต็มจริงๆเนี่ยดูเลย กล้องหน้ามีให้ นะครับ กล้อง 360 มีให้นะตัวนี้ นะครับ มีให้ทั้งคันกล้อง 360 ไฟด้านหน้าเนี่ยนะครับ ออกมาเป็นตัว C นะ เป็นแบบ Matrix LED ด้วย อันนี้คือไฟหน้าตัวท็อปสุดจริง ๆ นะครับ ไฟตัดหมอกเป็น LED ด้วยนะครับ คือสวยมากขับกลางคืนนี่สวยสุดๆเลย นี่ เครื่องยนต์ Bi-Turbo อย่างที่บอกนะ 2 ลิตร Bi-Turbo 210 ม้า แล้วก็ rack หลังคา นี่มีมาให้เรียบร้อยนะ ออกทริปได้ บันไดข้างโคตรสวยเลยนะ สวยมากนะครับ แล้วก็เอกลักษณ์ของ Wildtrak หนีไม่พ้นตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับเป็นการ์ดด้านหลังเลยนะของกระบะท้าย ซึ่งเป็น ตัวพิเศษเลยนะครับ ถึงจะมีตัวการ์ดตัวนี้พร้อมกับนี่ผมให้ดูนะครับ ให้ดูเลย อย่างเท่นี่ liner เฉพาะนะครับของตัว Wildtrak แล้วที่เขาไฮไลท์สุดๆ คงจะหนีไม่พ้นตัวนี้ นี่เขามีมาให้ด้วยเวลาไปแคมปิ้งนี่ มีซ็อกเก็ตให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลั๊กแล้วก็มี power outlet ให้ด้วย อันนี้เวลาออกทริปเนี่ยดีเลยได้ใช้นะ อันนี้เจ๋งมากนะครับ เนี่ยต้องบอกแล้วเนี่ยฝาท้ายเขาเอกลักษณ์เขาเลย Ford เบามากเนี่ยเบา เขามีตัวช่วยนะนั้นเบามากจริงๆ อันนี้นะครับเราเห็นแล้วนะ Wildtrak มาแบบออปชันเต็ม แล้วก็สติกเกอร์คาดเนี่ยอย่างสวยเลยนะลูกไปเนี่ยเป็นสติกเกอร์ลาย Wildtrak โดยตรงนะครับ ตัวนี้เท่ไหม เวลาไปแคมปิ้งได้ใช้อันเนี้ยได้ปีนขึ้น อันเนี้ยมีให้นะครับ Ranger ตัวใหม่นี่มันเท่จริงๆนะผมบอกงี้เนี่ยเราเห็นออปชันเต็มๆอย่างนี้นะค่อนข้างครบ สวยจัดนะ แล้วเราบอกว่า 8,000 โลใช่ไหมอยากรู้ไหมว่าตัวรถสวยขนาดไหนเดี๋ยวมาดูโครงสร้างกันก่อน ตัวนี้นะครับ ฝาหน้าขออภัยด้วยต้องเปิดด้านนี้นะเนี่ยกลายเป็นว่าต้องมาเปิดด้านนี้นะ รุ่นใหม่เนี่ยมาเปิดด้านคนนั่งนะ แต่ว่า ก็โอเคใช้งานได้นะ สะดวก สีเนี่ยบอกเลยผมไม่ได้ทำเลยนะเนี่ยล้างตั้งเลยนะครับ แล้วก็สภาพค่อนข้างดีมาก สดจัดจริง ๆ นะครับ ตัวนี้ให้ดูนะครับ นี่ให้ดู น็อตเนิร์ดนี่เดิมหมดจริง ๆ นะ เนี่ยดูดิ sealer สวยเลยล่ะเนี่ยให้ดูเลย เดิมจริง ๆ นะครับ คือใหม่จัดอะคันนี้ใครหารถแบบ ป้ายแดงอะมาดูคันนี้ก่อน พลาดแล้วจะเสียใจนะนี่ผมให้ดูเลย สวยจัดจริง ๆ นะครับ เนี่ยให้ดูแล้วก็ดูตัวผนังข้างนะครับ เนี่ยนี่ผมล้างเฉยๆเนี่ยยังมีแบบคราบสกปรกอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวพอจะปล่อยรถเนี่ยผมล้างให้ เก็บงานใหม่ให้อีกรอบนะ แค่ล้างอย่างเดียวเลยคันนี้ เนี่ยดูดิ เดิมหมดจริงๆนะทั้งสองด้าน นะครับให้ดูเลยแล้วก็คานด้านล่างนะคานด้านข้างคานด้านหน้า คือรถเดิมจริงๆนั่นนี่เครื่องตัวนี้เครื่องเอกลักษณ์เขาเลย2 ลิตร Bi-Turbo 210 ม้า สำหรับ Wildtrak เหลือๆนะครับแล้วก็อัตราผมจะบอกก่อนนะรถพวกนี้คือเขาเน้นที่ torque เนี่ย500 นิวตันเลยนะอย่างแรงอ่ะ คือ ใครคิดว่าจะหารถแรงๆนะไอ้นี่ torque มานี่แรงบิดมหาศาลเลย500 นิวตันนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายด้วยนี่ด้านหน้าดูแล้วสวยกริบนะด้านหลัง สวยไม่แพ้กันนี่ให้ดูเลยนะครับ เนี่ยจุดต่างๆจุด spot ต่างๆเนี่ยเดิมหมดนะ สวยนะครับเนี่ยร่องรอยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ยดูฝาท้ายเนี่ยเนียนกริบเลย สวยมากนะอันนี้ยิ่งไม่มี liner ครอบยิ่งเห็นเลยนะสภาพสวยกริบจริงๆนะเดิมๆโรงงานมาเลย มาดูด้านล่างกัน นี่ ให้ดูนะครับ แน่นอนยางอะไหล่ผมรับประกันเลยการันตีไม่เคยลงพื้นนะครับเพราะรถวิ่งแค่ 8,000 โลนะแล้วก็ตัวสภาพรถโดยรวมเนี่ยสวยนะให้ดูด้านล่าง กิ๊บเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ อันนี้เราเห็นแล้วนะ สภาพสวยจริงสวยจัดนะครับ ครบถ้วนดูทั้งโครงสร้างดูทั้งภายนอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในกันอลังการขนาดไหนตัวนี้นะครับด้านในคือด้านนอกเนี่ยเขาเรียก Lux Yellow แล้วด้านในเนี่ยใช้ทำเป็นโทนสีดำตัดด้วย เนี่ยลวดลายตะเข็บสีส้มดูสวยนะมันดูเข้ากันเลยอะนะเบาะคู่หน้าเนี่ยเป็นเบาะ หุ้มหนังจากโรงงานเลยนะมีโลโก้ Wildtrak แบบนี้นะฮะ แล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้ามีตัว ดันหลังให้ด้วยโอ้คือแบบอย่างกับรถหรูเลยอะต้องบอกอย่างนี้นะครับ แล้วเข้ามาดูข้างในดินี่ผมบอกให้ก่อนอลังการงานสร้างจริงคือดูอย่างเงี้ยดูไม่รู้ว่าเป็นรถกระบะ มันเป็นกระบะยุคใหม่จริงๆนะครับ อันนี้ขออนุญาตสตาร์ทเครื่องโอ้โหจออลังมาก กราฟิกสุดยอด โอ้โหสองจอนี่ใหญ่มากนะ คือตอนนี้มันไม่มีจออนาล็อกแล้วนี่เป็นจอดิจิตอลหมดเลย แล้วตัวนี้น่าจะประมาณ12นิ้วพอๆกันนี่ 12.4 นิ้ว 12 นิ้วนะผมว่ามันใหญ่มากอ่ะ คือ แมนมากแล้วก็ดูทันสมัยมากด้วยนะครับฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆมีมาให้ค่อนข้างครบนะครับอันนี้ ไฟตรงนี้เนี่ยเป็นไฟแบบ LED ด้วยดูดีและสว่างนะครับคือเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆก็เป็นอย่างนี้หมดเนี่ยที่วาง ที่ใส่แว่นตาก็ยังคงมีเอกลักษณ์ของ Ford มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนคอนโซลเนี่ยเขาดูทำเป็นทรงเหลี่ยมเหมือนกับภายนอกภายนอกรุ่นใหม่เนี่ยจะเหลี่ยม ไอ้นี่ก็เหลี่ยมเหมือนกันนะภายในดูเหลี่ยมมากขึ้นแล้วมีโลโก้ Wildtrak แบบนี้สวยๆให้ ดีไซน์ของตัวช่องแอร์เนี่ยสวยนะทำเป็นเหมือนรังผึ้ง ดูสวยมากเลยนะฮะดูตกแต่ง trim ดีมากตัดกับพวก piano black ดูสวยงามนะครับจอที่ผมบอกโอ้โหเนี่ยดูดิอลังการใช้งานได้ง่ายด้วยนี่ ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆ มีมาเต็มเลยนะ เป็นแอปต่างๆ นะ เชื่อมต่อได้หมด Apple CarPlay Android Auto นะ แล้วก็ที่ให้ดูนะครับ จอตัวนี้เป็นจอทัชสกรีนที่ควบคุมได้หมดนะ แอร์นี่ดูด้านล่าง นี่ควบคุมแอร์ แอร์ดิจิตอลแบบ Dual Zone แยกอิสระ 2 โซนให้เลยนะครับ จะควบคุมตรงนี้ก็ได้ จะควบคุมในจอก็ได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญดูนี่ปุ๊บให้ดู นี่กล้องโคตรเท่เลย กล้อง 360 นะครับ อย่างที่บอกนะ คันนี้มีกล้องรอบคันให้ แล้วก็กล้องหน้าอันนี้ชัดเจน ดู โอ้โห ความคมชัดของกล้องดิ มันคมชัดมากกว่าทุกยี่ห้อเลย เอางี้ ยี่ห้อไหนก็ไม่คมชัดเท่า Ford ตัวนี้แล้วเนี่ยผมการันตีเลยนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ ดูดีมากนะครับ แล้วก็จอด้านหน้านี่ก็เรียกว่าใหญ่โตนะ บอกข้อมูลต่างๆ ได้ค่อนข้างครบถ้วนนะ ควบคุมด้วย multifunction ตรงนี้ คืออธิบายไม่หมดอ่ะ ผมยังไม่รู้สเปคหมดเลยพูดตรงๆ คือสภาพรถมันใหม่มากจริงๆ รถตัวนี้ก็เพิ่งมานะครับ แล้วก็ อุปกรณ์ต่างๆ เนี่ยคือไม่แพ้รถหรูรถหรูบางรุ่นยังให้น้อยกว่ารถออปชันรถคันนี้เลยนะครับ นี่ Wireless Charger อย่าบอกว่าไม่มีนะ มีให้แล้วนี่มี Wireless Charger ให้ด้วยนะครับ เกียร์ตัวนี้ฉลาดมาก เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 10 สปีด นี่อย่างเท่เลยนะครับทำงานคู่กับเครื่องยนต์ 2.0 Bi-Turbo อันนี้ดีมาก เบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้าแล้วนะจ๊ะ กระบะยุคใหม่นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ มีตัวนี้มีออโต้โฮไหม น่าจะมีนะ ตัวนี้รู้สึกเมื่อกี้ผมเช็คดูนะมีออโต้โฮด้วย คือใช้งานง่ายมากเลยคือใช้งานในเมืองใช้งานนอกเมืองใช้ได้หมด แล้วก็ที่สำคัญนะครับ พวกระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องช่วยเบรกต่างๆนะครับ blind spot ต่างๆ แน่นอนมีมาให้หมดเลย หรือแม้กระทั่งrear cross traffic alert ตัวนี้มีให้ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติให้ด้วยนะสำหรับ Wildtrak ครบถ้วนจริงๆนะครับ คือ ไม่รู้จะสาธยายอะไร มันเต็มจริงๆนะ ข้างในนี่ก็ใหญ่โตนะ ในสไตล์แบบอเมริกันสไตล์เลยนะฮะ แล้วข้างในเนี่ยมีซ็อกเก็ต power outlet ให้ด้วย โคตรดีเลย สดจริงนะ 8,169 โล คุณลูกค้าอยากได้ต้องรีบเข้ามานะ เอาละด้านหน้าผมสาธยายประมาณนี้ เออ ลืมบอกนี่ ที่เปิดประตูด้านในนี่โคตรเท่เลย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลยนะ เนี่ยเปิด นี่ซ่อนอยู่ตรงนี้บางคนหาไม่เจอต้องบอกเนี่ยรุ่นใหม่มันเท่จริงๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน โอ้โห กลิ่นใหม่นี่เข้ามาเตะจมูกผมเลยนะ ใหญ่มาก อันนี้นั่งสบาย เนี่ยให้บอก legroom headroom เหลือๆ สบาย มันทำเป็นทรง box นะ ทรงกล่องก็เลยดูสบายมากเลยนะครับ แล้วก็ช่องแอร์เนี่ยนะครับก็ทำเป็นแบบเหมือนรังผึ้งนะ ดูสบายมาก แล้วก็เนี่ยแน่นอนตัวปลั๊กเสียบมีให้นะครับ ดูดีนะ เห็นไหมมีปลั๊กเสียบให้ มีตัว USB เสียบแบบ Type A Type C มีให้หมดเลย สบายนั่งสบายนะครับ หลังอาจจะดูตรงนิดนึงนะ แต่ว่าถ้าถามว่าโดยรวมนั่งสบายไหมนั่งสบาย เนี่ยครับ โดยรวมนะสวยแล้วก็วัสดุที่ใช้ก็เป็นหนังอย่างดีเลยนะครับ ดูดีมาก เอาละ ประมาณนี้ข้างในคือถือว่าจัดเต็มจริงๆนะ เป็นรถพรีเมียมปิกอัพจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูประวัติของรถคันนี้กัน รถคันนี้นะครับ บอกก่อนนะ รถผลิต 2022 จด 2023 มันใหม่มากจริงๆอ่ะต้องบอกให้นะครับ นี่ ให้ดูเลยปีผลิต 2022 นะ จด 2023 คือจดปีนี้เดือนกุมภานี่เองนะครับ เพราะฉะนั้นภาษียังถึงกุมภาปีหน้าอยู่เพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องกังวล แล้วรถคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะเช่าซื้อมือเดียวผ่านธนาคารทหารไทยธนชาต จะบอกว่าอย่างนี้ หลายคนจะถามว่าทำไมมาขายแล้วล่ะรถสภาพสวยแบบนี้ คือรถคันนี้โดนยึดมานะจ๊ะ <laughs> บอกนี่นะครับ คือคุณลูกค้าที่ออกรถป้ายแดงคันนี้พูดตรงๆ เราปิดเบอร์ชื่อไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะ คือไม่ได้ผ่อนไว้ง่ายพอไม่ได้ผ่อนเนี่ยธนาคารก็ยึดมา ผมก็ไปซื้อมาจากธนาคารที่เขายึดมาเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า สดจริงๆ warranty ห้างอยู่ครบหมดนะครับ ใครหารถใหม่ป้ายแดง ลองมาดูคันนี้ก่อนเนี่ยดูเดี๋ยวพอเปิดไฟเนี่ยเราดูนะเป็นไฟ Matrix LED สวยนะเนี่ย Daytime Running Light สวยเลยนะครับ เป็นตัว C แล้วก็มี LED ติดตั้งมาให้แล้วเรียบร้อย ดูสวยเลยอ่ะ อยากรู้ราคา เดี๋ยวผมขูดูให้ราคาให้นะ ราคาคันนี้สุดคุ้มแน่นอนครับ บอกแล้วนะครับว่าราคาออกห้าง 1,174,000 บาทนะ คันนี้เกือบ1.2 ล้านนะ แล้วมาดูกันว่าวันนี้เนี่ยรถผ่านไปไม่ถึงปี ราคาเท่าไหร่นี่ครับ ไม่ถึงปีนะครับ เรานับเป็นเดือนนะคันนี้949,000 บาทเท่านั้นเอง ประหยัดไปแล้ว 230,000จ้ะ ประหยัดไป 230,000กับรถหล่อๆแบบนี้นะ ผมว่าใครหารถ แบบใหม่กริบๆปีใหม่รถป้ายแดงนะ มาดูคันนี้ก่อนเปรียบเทียบเพราะคุณลูกค้าประหยัดไปแล้ว 200,000 กว่าบาททันทีเลย หาสภาพแบบนี้ผมการันตีเลยไม่ได้เพราะวิ่งแค่ 8,000 โลนะครับ ใครหารถสวยๆ4ประตูกระบะเท่ๆใช้อยู่รีบมาจองคันนี้ซะมาช้าอดด้วยผมการันตีเพราะผมมีคันเดียวนะครับเอาละครับรถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะที่ Exclusive Motors ของเราฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่เข้ามาที่โชว์รูมเราในทุกๆวันครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ